สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมจโลธนพัฒน์นะครับที่จะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนที่อยู่ในโครงการโรงเรียนพัฒนาตนเองนะครับที่ได้รับการสนับสนุนแล้วก็คำแนะนำจากกสศและ Starfish นั่นเองนะครับและตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนั่นเองนะครับจะพาไปดูสองโรงเรียนเช่นเคยนั่นก็คือโรงเรียนวัดใหม่หนองพระองค์แล้วก็โรงเรียนวัดปัจจันตารามครับโรงเรียนแรกนะฮะเดี๋ยวเราไปกันก่อนเลยที่โรงเรียนวัดใหม่หนองพระองค์ครับ นี่ผมอยู่กับครูนิชาแล้วนะครับครูแกนนำของที่นี่ครับสวัสดีคร
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บโอ้โหนี่เด็กๆกำลังจะเตรียมเข้าเรียนกันเลย
ค่ะ
นะครับครูครับถามก่อนครับว่าก่อนหน้านี้ครับโรงเรียนของเรามีข้อจำกัดในการเรียนการสอนยังไงบ้างครับ
เด็กของเราส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเป็นเด็กชาติพันธุ์ มีปัญหาในเรื่องของภาษา
อ่า
ในเรื่องของการอ่านการเขียนการคิดวิเคราะห์นะคะ ในเรื่องของทักษะภาษาไทยนี่มีปัญหาอย่างมาก
อ่า อืม
ค่ะ
ครับผมแล้วทางกสศแล้วก็ทาง Starfish เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
ได้นำวิธีการสอน Active Learning หรือ
ครับ
STEAM Design Process ตัวเนี้ย
อืม
เข้ามาใช้ในการสอนของคุณครูทุกระดับชั้นเลยค่ะที่โรงเรียนของเราก็จะมีกิจกรรมสาระยามเช้า
อ๋อ
กิจกรรม พี แอล ซี สาระยามเช้านี้เด็กๆนะคะ จะนำความรู้ต่างๆ มานำเสนอ แล้วก็มี พี แอล ซี ตอนเย็นทุกวันศุกร์ระดมความคิด และเราก็นำกระบวนการ STEAM Design Process นะคะ มาเสริมในในเรื่องของสาระยามเช้า และก็ในกิจกรรม พี แอล ซีด้วย
ครับผมแล้วจากใช้ไปแล้วเนี่ยการเรียนการสอนเป็นยังไงบ้างครับคุณครูสอนเป็นยังไงบ้างนักเรียนผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง
เด็กๆได้รับการเรียนรู้ และเด็กๆก็มีความ แอคทีฟ ในการเรียนรู้ มีความสนใจมากขึ้น และมีความสุขค่ะ
แล้ววันนี้กิจกรรมที่ครูจะพาไปดูมีอะไรบ้างครับ
ก็คือกิจกรรมกระเป๋าผ้าค่ะ และก็จะมีกิจกรรมการสอนแบบ Active Learning วิชาภาษาไทยค่ะ
โอ้น่าสนใจอยากรู้แล้วเป็นยังไงไปดูกันครับ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมแรกกันก่อนดีกว่านะครับอย่างที่ครูนิชาบอกว่าก็คือเป็นการทำกระเป๋าผ้า handmade ทำไมต้องเป็นกระเป๋าผ้าครับครูครับ
ค่ะ ก็เพราะว่าเนื่องจากครั้งแรกเลยเราทำกิจกรรม Creative Learning Box Thinking Box อะค่ะทีเนี้ยการนำกล่องกลับบ้านมีปัญหาเด็กๆก็เลยมาคิดว่า
ครับ อืม
เอ๊ะ คุณครูขา หนูเอากล่องกลับบ้านเนี่ยลำบากมากอยากได้เป็นกระเป๋าผ้าดีกว่า
ครับ อ๋อ
ค่ะ เขาก็เลย create ขึ้นมาว่า เฮ้ย ทำกระเป๋าผ้าหนูต้องทำยังไงบ้างค่ะ
แต่ว่าการทำกระเป๋าผ้า handmade นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรม Maker Space
ใช่ค่ะ
ที่ที่เราได้นำตัว STEAM Design Process มาใช้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะแต่ละขั้นตอนเอามาใช้ยังไงบ้างครับ
ก็ครั้งแรกเลยก็จะมีออกแบบวางแผน
ครับ
เด็กๆก็ร่วมกันวางแผนกับคุณครู
อ่าครับ
พอออกแบบเสร็จแล้วมาเย็บกระเป๋าก่อนจะมีพนักงานเย็บพนักงานรีดใช่ค่ะ
อืม อ่ามีเย็บอ๋อ
พอเสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะนำไปร่างภาพตามที่เขาชอบ
ครับผม
แล้วก็นำมาระบายสีค่ะ
แสดงว่าถ้าเกิดมาโรงเรียนนี้ก็จะเห็นเด็กๆหิ้วกระเป๋าผ้าแบบนี้มาทุกวันเลยเป็นเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนนี้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเยี่ยมเลยครับ หนูชื่ออะไรครับ
หนูชื่อดาค่ะ
น้องดา ถามนิดนึงระหว่างนั่งเรียนในห้องเรียนแบบธรรมดาทั่วไปกับทำกิจกรรมแบบนี้ชอบแบบไหนกว่ากัน
ชอบการทำกิจกรรมค่ะ เพราะเราได้ลงมือทำเราได้ฝึกฝนฝีมือตนเองค่ะ
นี่ตัวเล็กครับอยู่ฝ่ายเย็บผ้าบอกเลยฝีมือดีมากนะฮะชื่ออะไรครับน้องอะไรครับ
ชื่อปุ้มปุ้ยค่ะ
น้องปุ้ปุ้ยชอบไหมเย็บผ้าแบบนี้
ชอบค่ะ
เออคิดว่าเราจะเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้างในอนาคต
ใช้เป็นกระเป๋าได้ค่ะ
อ๋อแล้วเราเย็บอย่างอื่นได้ไหมเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเงี้ยนอกจากกระเป๋า
ได้ค่ะ
ได้ด้วยเนาะเยี่ยมเลย อ่ะตอนนี้เรามาอยู่กับกิจกรรมที่สองนะฮะเป็นกิจกรรม Active Learning นั่นเองนะครับอยู่กับครูแอนนะครับสวัสดีครับครูแอนครับ
สวัสดีค่ะ
ครูแอนครับอันนี้เป็นวิชาภาษาไทยถูกไหมฮะเอาตัว
วิชา
STEAM Design Process มาใช้กับการสอนภาษาไทยยังไงบ้างฮะ
อันดับแรกนะคะ เราก็จะใช้กิจกรรม Active Learning นะคะ ก็คือให้เด็กนักเรียนมีการ วางแผนรวมกันทำเป็นกลุ่มนะคะ แล้วก็มาปฏิบัติโดยการใช้กระบวนการ STEM Design Process นะคะ ในเรื่องการแต่งกลอน อันดับแรกเลยให้รู้จักฉันทลักษณ์ก่อนและก็ร่วมกันแต่งกลอน
อืม ครับ
ซึ่งแต่ละกลุ่มเนี่ยจะได้เนื้อหาของการแต่งกลอนไม่เหมือนกัน
อืม
ค่ะ
แล้วกิจกรรมคืออยู่ในขั้นตอนไหนแล้วฮะ
ก็คือกิจกรรมกระบวนการลงมือปฏิบัติ
เดี๋ยวไปดูนะน้องๆแต่ละทีมจะแต่งกลอนกันได้ยังไงบ้าง
ค่ะ อันนี้ได้กรของโรงเรียนวัดใหม่หนองพะองเนาะ
โรงเรียนชื่อวัดใหม่หนองพะอง ครูมั่นคงในการสอนนักเรียน
พ่อขุนรามคิดค้นอักษรา มีค่ากว่าสิ่งของอื่นหนักหนา
ชื่ออะไรครับ
ชื่อออนค่ะ
น้องออนน้องออนเป็นไงบ้างเรียนวิชาภาษาไทยโดยใช้กระบวนการแบบนี้
ก็สนุกค่ะ ได้ได้ทำงานกันเป็นทีมได้เอ่อได้แสดงความคิดเห็นค่ะ แล้วก็ ทำงานกันเป็นทีมสนุกดีค่ะ
เออ
หนูชอบการเรียนแบบนี้ที่สุดเลยค่ะ
โอ้ครูแอนครับผลการเรียนรู้จากการที่ใช้กระบวนการนี้มาสอนเด็กๆเป็นยังไงบ้างฮะกับน้องๆเนี่ยครับ
กระบวนการนี้นะคะก็ดีกว่าการเรียนการสอนแบบแต่ก่อนเนาะซึ่งการเรียนการสอนแบบแต่ก่อนเนี่ยภาษาไทยถือว่าเป็นวิชาที่ยากแต่พอเอากระบวนการนี้เข้ามาใช้กับเด็กทำให้เด็กเรียนรู้ได้เร็วขึ้นนะคะกล้าที่จะตอบคำถามได้เร็วขึ้นนะคะก็ทำให้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในแต่ละเรื่องในแต่ละ ชั่วโมงเนี้ยผ่านไปด้วยเด็กก็มีความสุข
หลังจากโรงเรียนที่ได้เข้าร่วมโครงการ Starfish มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องต่อผู้เรียน ต่อการจัดการเรียนการสอนนะครับ แล้วก็มีผลสัมฤทธิ์ที่เพิ่มมากขึ้น นะครับ
Feedback ของเด็กๆเป็นไงบ้างฮะ
ใช่ค่ะ เด็กๆมีความสุขมาก
อืม
อยากจะมาทำกิจกรรมทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะมาโรงเรียน
สุดท้ายนะฮะเดี๋ยวให้ครูฝากอะไรไปถึงโค้ชหน่อยครับพูดอะไรถึงโค้ชหน่อยฮะ
ก็ขอขอบคุณโค้ชนะคะ โค้ชกระเตนกับโค้ชแจ็คค่ะซึ่งเป็นคนที่ดูแลตรงนี้
ครับ
ให้คำปรึกษาดีมากๆ คอยช่วยเหลือคุณครูทุกอย่าง
ครับผมผมก็ต้องขอขอบคุณครูนิชาและก็โรงเรียนวัดใหม่หนองพระองค์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมนี่คือแค่โรงเรียนแรกเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่โรงเรียนต่อไปเลยครับ แชรงแล้วตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่โรงเรียนที่สองของจังหวัดสมุทรสาครแล้วนะครับนั่นก็คือโรงเรียนวัดปัจจันตารามนั่นเองนะครับโรงเรียนนี้จะมีกิจกรรมอะไรให้เราได้ดูกันบ้างตามไปดูข้างในกันเลยครับ โอ้นี่ครับเจอครูกบแล้วครับสวัสดีครับครูกบครับ
สวัสดีค่ะ
ครูกบก็คือครูแกนนำของโรงเรียนวัดปัจจันตารามนั่นเองนะครับผมครูกบเดี๋ยวเราเดินไปคุยไปกันนะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ
ครูกบครับถามก่อนว่าก่อนหน้านี้โรงเรียนของเราครับมีข้อจำกัดในการเรียนการสอนยังไงบ้าง
คุณครูเองก็จะประสบปัญหาด้านการสอน
อืม
หลายอย่างเลยค่ะจะหยุดเรียนค่อนข้างเยอะ
ครับ ทีนี้ทางกสศแล้วก็ Starfish เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือยังไงบ้างครับกับโรงเรียนของเรา
มาช่วยเหลือเกี่ยวกับด้านการจัดการเรียนการสอนรูปแบบการเรียนการสอน
ครับ
แล้วก็ยังมีเครื่องมือที่ใช้วัดและประเมินนักเรียนอย่างเครื่องมือของ
อืม อ่า
ที ดี อาร์ ไอแล้วก็ตัวระบบ
ครับ
Qinfo ที่แบบว่า
อืม
มาช่วยให้คุณครูเนี่ยเก็บข้อมูลนักเรียนแล้วก็ติดตามเรียนได้ง่ายขึ้นค่ะ ตัว STEAM Design Process นะคะ ทางโรงเรียนเราเนี่ยก็จะมีนวัตกรรมที่ชื่อว่า Learning Package
อ่า
เป็นชุดแห่งการเรียนรู้อะค่ะ
ทีนี้พอเราได้เอามาใช้แล้วเนี่ยเอ่อคุณครูมีการสอนเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างไหมครับ
พอมาเป็น Active Learning ใช่ไหมคะเด็กก็จะได้ลงมือทำ
ครับ อืม
เด็กก็จะได้คิด ได้พูดคุยกับเพื่อน ได้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนในห้อง
อืม
ทีนี้ผลงานที่เกิดขึ้นมันก็จะเกิดความภาคภูมิใจกับตัวเด็กด้วย
อืม ครับแล้วกิจกรรมที่จะพาไปดูวันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมอะไรยังไงบ้างครับ
สำหรับกิจกรรมที่จะพาไปดูวันนี้นะคะ ก็จะเป็น สอง กิจกรรมเป็นหัวข้อของการประดิษฐ์
ครับ ครับ
อ่าแล้วก็อีกอันนึงคือวิทยาศาสตร์ จะเป็นในหัวข้อน้ำขึ้นน้ำลง
โอเค
แล้วก็ข้างขึ้นข้างแรมค่ะ
อ๋อ โอเคครับอ่ะน่าสนใจเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไป
ได้ค่ะ ค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องกิจกรรมเรียนรู้ของเรา
ครับ
ซึ่งจะมีครูสองท่านคือครูแหม่มกับครูเอ๋ครูแหม่มจะสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ส่วนครูเอ๋ก็จะเป็นวิชาการงานค่ะ
อืม อืม ครับ อ๋อโอเควิชาแรกที่จะสอนกันคือวิชาอะไรฮะ
วิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ
วิทยาศาสตร์โอเคอ่ะเดี๋ยวผมขอไปคุยกับครูแหม่มก่อน
ใช่ค่ะ โอเคค่ะ
ครับ อ่ะเดี๋ยวมาคุยกับครูแหม่มก่อนสอนวิทยาศาสตร์ใช่ไหมฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครูแหม่มครับครูแหม่มวันนี้สอนอะไรน้องๆฮะ
เอ่อสอนเป็นข้างขึ้นข้างแรมค่ะเป็นเนื้อหาวิทยาศาสตร์
อืม อ่ะแล้วครูเอาตัว STEAM Design Process มาใช้กับกิจกรรมนี้ยังไงฮะ
ค่ะ STEAM Design Process ของเรานะคะ เริ่มจากการตั้งคำถามเด็กๆ
ครับ
ถามเรื่องของกลางวันกลางคืน
อืมอืม
พอรู้แล้วกลางวันกลางคืนมีอะไร ให้เขาจินตนาการสร้างออกมาว่า
อ่า
แบ่งแยกระหว่างกลางวันกับกลางคืนนะคะ
อืม อ่า
พอออกแบบเสร็จแล้วจินตนาการสำคัญกว่าความรู้เนาะออกแบบเสร็จ
อืม ครับใช่ แล้วก็ไปเป็น plan ใช่ไหมฮะวางแผน
ใช่วางแผน วางแผนว่าถ้าเราเรียนนี้เสร็จแล้วอะเราจะออกแบบออกมาในรูปแบบไหน
อืม อ่าอ่า
วางแผนชิ้นงานของเราโดยใช้
ก็ตัวเปเปอร์มาเช่ที่บอกที่จะทำวันนี้นี่แหละอ่า
เปเปอร์มาเช่ใช่ค่ะ เสร็จแล้วขั้นตอนที่สี่
ก็เป็นขั้นตอนที่ทำแล้วใช่ไหมเป็น create อ่า
ลงมือทำอ่ะช่วยกัน หลังจากนั้นพอเราได้ชิ้นงานออกมา
ครับ
เด็กๆก็นำเสนอใช่นำเสนอหน้าห้อง
ออกมา present นำเสนอ อ๋อโอเค
ให้เพื่อนๆแต่ละกลุ่ม
ครับ
ได้มีส่วนร่วมในการตั้งคำถามตอบคำถามด้วย
อ๋อโอเคไปดูฮะผลงานการเรียนรู้ของน้องๆเปเปอร์มาเช่เกี่ยวกับข้างขึ้นข้างแรมจะออกมาเป็นยังไง
ค่ะ อ่า ค่ะ
ครับเราต้องมาทำอะไรเนี่ยตอนเนี้ย
มาผสมสีค่ะ
อ๋อผสมสีให้ได้สีที่เราต้องการแล้วยังไงต่อ
ใช่ ใช่ แล้วก็นำไปแปะลงที่อันนี้เลยค่ะ
อ๋อแปะตรงที่เราวาดวาดเอาไว้เรียงเอาไว้อ๋ออย่างนี้เขาเรียกว่าเปเปอร์มาเช่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นพระอาทิตย์ครับ
พระอาทิตย์หูทำไมพระอาทิตย์มีหลายสีแบบนี้อะฮะ
เพื่อนเพื่อนเขาให้ผมผสมครับ
อ๋อไม่ได้คิดเองเพื่อนเพื่อนบอก
ผมก็
<laughs> มันต้องคุยกันใช่ไหมเออเราเรามีหน้าที่ผสมแล้วก็เพื่อนแบบว่าเป็นคนแบบสายศิลปะใช่ไหมมาผสมสีแบบนี้ให้
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวมาคุยกับน้องภูกันหน่อยนะครับน้องภูครับ
ครับ
ทำกิจกรรมแบบนี้เนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรยังไงบ้างครับ
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับข้างขึ้นข้างแรมครับ
ทำกิจกรรมแบบนี้กับการเรียนแบบเก่าชอบแบบไหนมากกว่ากันครับ
ชอบแบบนี้มากกว่าครับ
เพราะว่า
มันดูเข้าใจง่ายกว่าครับ
โอ้โหครูแหม่มครับผลงานของน้องๆแต่ละกลุ่มนี่คือใช้ได้เลยนะฝีมือดีเลยนะฮะได้เรียนรู้ไปด้วยทำงานศิลปะไปด้วยนะฮะ
ได้แล้ว อ่าค่ะ ใช่ค่ะ
ผลการเรียนรู้ของเด็กๆที่เราเอากระบวนการนี้มาใช้เป็นไงฮะสำหรับวิชานี้
อ่าเด็กเด็กๆนะคะส่วนก็ก็จะชื่นชอบแล้วเขาก็จะได้ออกแบบใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเขาพอเรามาวัดผลการเรียนรู้ใช้ใช้แบบทดสอบเนาะแล้วก็ให้เด็กสอบอ่ะเขาก็ทำได้เด็กดีขึ้นค่ะแล้วก็ไม่เครียดแล้วก็มีความสุขมากขึ้นอยากเรียนวิชาวิทยาศาสตร์มากขึ้นด้วยค่ะ
ครับ โอเค เยี่ยมครับมาต่อกันที่อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับอยู่กับครูเอนั่นเองสวัสดีครับครูเอครับกิจกรรมนี้เกี่ยวกับอะไรยังไงครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับ Learning Package ของเราก็จะมีแผ่นไม้ แผ่นไม้ให้เด็กๆ แล้วก็ไม้ไอติม อุปกรณ์ต่างๆ ที่สามารถสร้างชิ้นงานหรือจากจินตนาการของเด็ก Learning Package นะคะ ในการให้เด็กๆ ได้กลับไปทำที่บ้าน
แล้วกิจกรรมนี้ครับเราใช้ตัว STEAM Design Process มาใช้ยังไงบ้างฮะแต่ละขั้นตอนครับ
ใช่เลยอันนี้ให้นักเรียนช่วยกันคิด
อ่า
พอคิดเริ่มคิดเริ่มจินตนาการได้ วางแผน มีการวางแผนแล้วลงมือทำ
วางแผนอารมณ์มือทำ
ใช่ มีการลงมือทำเสร็จแล้วลงมือทำชิ้นงานที่ได้ สามารถสะท้อนอะไรกับเด็กได้บ้างให้เด็กคิดต่ออีก
อืม
ว่ามันสะท้อนหรือว่าสามารถนำเอาไปทำอะไรต่อยอดได้อีกค่ะ
อืม วันนี้เดี๋ยวเราดูนะครับว่าเด็กๆจะจินตนาการต่อยอดจากวัสดุอ่าวัสดุก็คือไม้ไอติม
ใช่ไม้ไอติม
ไปทำอะไรยังไงได้บ้าง
ได้ค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับไปดูกันครับ โอ้โหฝีมือดีมาก เราจะเอาไม้ไอติมมาทำอะไรครับวันนี้
ทำเป็นร้านกาแฟเล็กๆครับ
อ่าร้านกาแฟนี่เขียนว่ากาแฟโบราณใช่ไหมร้านกาแฟโบราณโอ้โหเอามาทำเป็นร้านกาแฟเลย
ใช่ครับ ครับ
อ่ามาดูกลุ่มนี้บ้างกำลังออกแบบเลยนะครับ อันนี้เราจะทำอะไรเอ่ยกับไม้ไอติม
ทำร้านค้าค่ะ
ร้านค้าขายอะไรครับ
ขายทุกอย่างเลยค่ะ
ขายทุกอย่างเลย คุยกับน้องไม้บ้างนะครับ เป็นหนึ่งในสมาชิกที่ทำร้านสมหญิงขึ้นมาสมหญิงห้า
ค่ะ ค่ะ
นะถูกไหม <laughs> เป็นไงบ้างครับ เราเราเรียนรู้กิจกรรมแบบนี้กับครูเอ๋
ก็
ได้อะไรไปบ้าง
ก็ได้ความรู้ค่ะ แล้วก็ได้ความร่วมมือค่ะ แล้วก็ได้ความสนุกค่ะ
โอ้โหครูเอครับฝีมือของน้องๆแต่ละกลุ่มนี่คือไม่ธรรมดานะจากไม้ไอติมที่จะเอาไปทิ้งเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาทำเป็นโมเดลร้านกาแฟงี้ ร้านขายทุกอย่างงี้
อืมใช่ค่ะ
นะครับครูเอากระบวนการนี้มาใช้แล้วเด็กๆเรียนรู้เป็นยังไงบ้างฮะสำหรับผลลัพธ์
อ่า ผลลัพธ์ของเด็ก เด็กสามารถเอาไปต่อยอดได้ค่ะสามารถเอาไปสร้างอาชีพ
อืม แล้วถ้าเกิดเปรียบเทียบกับการเรียนแบบเดิมๆเนี่ยฮะผลการเรียนรู้เด็กๆเป็นยังไงบ้างฮะ
การเรียนรู้แบบเก่าเนี่ยเด็กอาจจะไม่ได้คิดเองเท่าทำเท่าที่ควร แต่ว่าแบบใหม่ เด็กคิดเองทำเองและสามารถต่อยอดเองได้
อืมเสียงตอบรับหรือว่า
นะคะ
feedback ที่เด็กๆมาถึงเราเป็นไงบ้างฮะสำหรับกิจกรรมการเรียนการสอนแบบนี้
พูดได้คำเดียวว่าชอบมาก เด็กชอบที่จะสร้างชิ้นงาน แทนที่จะนั่งเรียนเฉยๆมองคุณครูสอนไม่ค่ะ ชอบคิดชอบทำแล้วก็ลงมือทำเอง
หลังจากที่โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนพัฒนาตนเอง ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา รวมทั้งโครงการการร่วมมือต่างๆ บรรลุวัตถุประสงค์และประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืนครับ
โอ้โห ได้เห็นเด็กๆทำกิจกรรมแล้วก็รู้เลยว่าสนุกด้วยแล้วก็ได้เรียนรู้ด้วยนะครับอ่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้ครูกบเนี่ยฝากอะไรไปถึงโค้ชหน่อยครับ
ค่ะ สำหรับโค้ชที่ดูแลโรงเรียนวัดประจันตารามนะคะ ก็จะเป็นสองท่านก็คือโค้ชแจ็คกับโค้ชกระเต็นนะคะ โค้ชก็จะอ่านคอยตอบคอยแนะนำคอยแก้ไขแล้วหรือแม้แต่ว่าการจัดการเรียนการสอนหรืออุปกรณ์หรือข้อมูลอะไรค่ะ
อืม
โค้ชจะคอย support ช่วยเหลือทุกอย่างทุกสิ่งจริง
อืม
ๆ เลยค่ะ
โอ
ยัง้ไงก็ต้องขอบคุณโค้ชทั้งสองมาก ๆ เลยค่ะ
ครับเยี่ยมเลยนะฮะอ่ะยังไงวันนี้ครับต้องขอขอบคุณนะฮะโรงเรียนวัดประจันตารามแล้วก็ครูกบมากๆด้วยนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้โหวันนี้ครับต้องขอขอบคุณโรงเรียนวัดใหม่หนองพะองค์แล้วก็โรงเรียนวัดปัจจันตารามจังหวัดสมุทรสาครด้วยนะครับที่พาเราไปดูกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ครับและที่สำคัญต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนให้คำแนะนำแล้วก็ให้โอกาสทางการศึกษากับน้องๆแบบนี้นั่นก็คือกสศและ Starfish นั่นเองนะครับแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาของผมแล้วนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้านะสวัสดีครับ